สวัสดีครับพี่ๆ ตอนนี้ก็มาถึง ตอนที่ 3 แล้วนะครับผม ตอนที่ 3 ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการสร้าง แบบ ประเมินความพึงพอใจนะครับผม ซึ่งตรงนี้ผมได้เอาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลเนี่ยมาเป็นตัวอย่างให้กับพี่ๆเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะผมว่าการที่เราจะสร้างแบบสอบถามเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างให้เรา สร้างขึ้นมานะครับผมอันนี้พี่ๆก็เตรียมก่อนนะผม เตรียมเกี่ยวกับข้อมูล นะครับผมพี่ๆอาจจะเอา แบบสอบถามความพึงพอใจหลังจากอบรมอันเก่าๆเนี่ยมาใช้ก็ได้นะผมก็จะมีระดับใช่ไหมครับ 1 ถึง 5 เดี๋ยวผมจะจับมือพี่ๆทำแบบ step by step เลยนะผมอันนี้มันมีเพิ่มเข้ามานะผมว่าอันนี้จะทำยังไง นะครับเกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกว่าเป็น matrix หรือว่าเป็น แถวกับคอลัมน์เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับผมก็จะใช้ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะยึดตัวนี้ก่อนนะผมเป็นตัวอย่างนะครับก็ประมาณนี้มาโอเค กลับมาที่เดิมนะผมกลับมาตรงหน้านี้พี่ก็ล็อกอินก่อนนะผมล็อกอิน Gmail เสร็จปุ๊บนะผมแล้วก็ไปตรงฟอร์มนะครับตรงนี้ตัวสีม่วงแล้วก็มันก็จะขึ้นหน้านี้ใช่ไหมครับแล้วพี่ๆเนี่ยก็กรอกนะผมเลือกเป็นข้อมูลเปล่ามานะครับนี่ ว่าง พอมาแบบนี้เสร็จปุ๊บ เราก็เขียนด้านหัวเหมือนเดิมนะผมเป็น แบบ สอบถามความ พึงพอใจ อบรมเมื่อกี้เราอบรม Google App ใช่ไหมครับอบรม การ อบรม Google App อะไรก็ว่าไปนะผมอันนี้แล้วแต่พี่ๆเตรียมข้อมูลออกมานะผมแล้วเสร็จปุ๊บ เราก็เขียนอธิบายฟอร์มสักหน่อยนะผมเหมือนกับเขาเนี่ยจุดประสงค์เพื่อนะผมใช้ในการอะไรก็ว่าไปนะครับผมอันนี้เราอาจจะไม่ต้องทำเหมือนอาจารย์ก็ได้เราอาจจะเอาตัวนี้มานะผมระดับความพึงพอใจนะผมระดับ 5 4 3 2 1 อะไรก็ว่าไปตรงนี้อธิบายสักหน่อยนะผมอันนี้ผมขอก๊อปของเขามานะผมแล้วก็เราก็เขียนไปนะผมมี 5 ระดับด้วยกันประมาณนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้เขา กรอกแบบ rubric ใช่ไหมครับ rubric ก็คือกรอกแบบว่า เป็นเลือกเป็นระดับความพึงพอใจนะครับ ต่อมานะครับผมพอเราใส่หัวข้อเสร็จปุ๊บคำอธิบายเสร็จปุ๊บอันนี้ผมก็จะ เริ่มนะผมเริ่มตั้งแต่แรกเลยเกี่ยวกับเรื่องของการนะผมอันนี้ก็จะเป็นหน่วยงานเหมือนเดิมนะผม อาจจะเป็นหน่วยงาน อาจจะเป็นสมมติว่า เป็นโรงเรียนสมมุตินะครับ สำนักงานเขตสพป.แพร่ เขต 1 มีจุดด้วยใช่ไหมครับสพปแพร่เขต1สพปแพร่เขต2สพม แพร่อะไรประมาณนี้นะผม มันไม่มีมัธยม37แล้วใช่ไหมครับ สพมแพร่สมมุตินะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม อาจจะเป็นกสจนะครับกสจ ประมาณนี้อันนี้คือเป็นหน่วยงานนะครับผมพอหน่วยงานเสร็จปุ๊บเราใส่ ประเภทบุคลากรนะผมก็เพิ่มตรงนี้นะผมกดบวกเพิ่มคำถามใหม่ เป็น ประเภท บุคลากร ตัวนี้ผมอาจจะใส่เป็น บุคลากรครูนะผม บุคลากรทางการศึกษา หรืออาจจะเป็น ศึกษานิเทศ ก็ว่ากันไปอันนี้แล้วแต่เราเลยนะผมแล้วแต่เราเลยว่าจะใส่เป็นอะไรนะครับผม ตามที่พี่แบบว่าได้เตรียมมานะครับผมอันนี้ผมทำคร่าวๆให้ดูก่อน ต่อไปมาดูตัวนี้นะครับผมมาดูตัวนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะผมพี่ๆจะได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของแถวแล้วก็คอลัมน์นะครับผม เดี๋ยวเราจะกรอกความพึงพอใจตรงนี้นะผมในการให้บริการเนี่ยซึ่งจำเป็นใช่ไหมว่าเวลาหลังจากเราอบรมเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็อยากรู้ว่าเอ๊ะเวลาเราจัดอบรมเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาพึงพอใจไหมนะผมสถานที่โอเคไหมเวลาโอเคไหมนะผม เกี่ยวกับอาหารการกินอะไรประมาณนี้เนื้อหาในการอบรมโอเคไหมวิทยากรโอเคไหมอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับพี่ๆจะต้องใช้ใช่ไหมมาตรงนี้นะผมอธิบายดังนี้ แล้วก็ใส่หัวข้อไปเสร็จปุ๊บนะผมตรงนี้นะผมตรงนี้ที่ข้อ1เนี่ยข้อ1 2 3 4 5เนี่ย จะเป็นเรื่องของนะผมตรงนี้เขาเรียกว่าแถวนะครับผมแถวเนี่ยเราจะมองเป็นแนวนอนนะผมแถวเราจะมองเป็นแนวนอนแล้วก็ตรงมากที่สุดมากปานกลางน้อยน้อยที่สุดเนี่ยตรงนี้เราจะมองเป็นคอลัมน์นะผมคอลัมน์ก็คือแนวตั้งนะผม แถวเป็นแนวนอนนะครับมาเรามาสร้างกันจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับผมก็เพิ่มใหม่แล้วผมเพิ่มคำถามใหม่ตรงนี้ผมก็จะเขียนเป็น ความ พึงพอใจ ด้าน กระบวน การ และ ขั้นตอน การให้ บริการ พี่จะลองทำเหมือนผมก็ได้หรือว่าพี่มีแบบสอบถามในมือก็ทำของพี่ๆก็ได้นะผมมาหลังจากนั้นเนี่ย มันจะให้เราเลือกตรงนี้ใช่ไหมครับ สมมติว่ามันไม่มีให้เลือกเนี่ยพี่เลือกตรงนี้นะผมตารางตัวเลือกหลายข้อตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่แถวที่1แถวที่1เราคืออะไรนะผม1ได้ รับ การ บริการ ที่ตรง กับความ ต้องการ อันนี้คือข้อที่1นะผมข้อที่2เราก็ใส่2 3 4 5ใส่ให้ครบนะผมเดี๋ยวผมขออนุญาตก๊อปของเขามาเลยนะครับ ข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4ข้อที่5เสร็จปุ๊บพอเราได้ตรงนี้ในส่วนของ แถวเราได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ5แถวเสร็จปุ๊บเรามาสร้างคอลัมน์บ้างนะผมคอลัมน์ก็จะมี1 2 3 4 5นะครับผมคอลัมน์ก็คือตรงนี้นะผมพี่ติ๊กตรงนี้ก่อน เลือกตรงนี้นะผมแล้วก็พี่ก็ใส่ไป มากที่สุด มาก ปานกลาง น้อย อาจจะเป็น5 4 3 2 1ก็ได้นะครับ น้อย ที่สุด นี่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้ก็จำเป็นต้องกรอกนะผม ตรงนี้ก็จำเป็นต้องกรอกเมื่อกี้ผมลืมติ๊กตรงนี้จำเป็นต้องกรอก นะครับ พอเราได้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ทำให้ครบนะผมลองทำให้ครบผมจะมีทั้งหมด1 2 3 3ด้านด้วยกันนะผม4ด้านด้วยกันนะผม4ด้านด้วยกันแล้วก็กรอกให้ครบทั้งหมดนะผมแล้วแต่ว่าของพี่ได้เตรียมข้อมูลอะไรมานะครับผมเดี๋ยวผม จะทำแค่ด้านเดียวนะผมจะทำแค่ด้านเดียวแล้วก็ถ้าพี่ทำเพิ่มพี่ก็ ทำเพิ่มเข้ามานะครับผมสมมติว่าเราจะ Copy ใช่ไหม Copy สมมติว่าผมมี4ด้านนะผมขออนุญาต Copy นะผมการ Copy สมมติว่าเราเอาข้อนี้เสร็จปุ๊บเราไม่อยากสร้างแบบเหมือนเดิม แต่พี่ๆต้องไปเปลี่ยนหัวข้อใหม่นะครับผมโดยการทำตรงนี้นะครับ มันจะมีปุ่มการทำสำเนาใช่ไหมครับเรากด1ครั้งเนี่ยมันก็จะสร้างให้เราเห็นไหมครับสร้างให้เราขึ้นมา ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นด้าน เจ้าหน้าที่ก็แล้วกันนะครับผมกระบวนการ ความพึงพอใจด้านเจ้าหน้าที่ อันนี้ผมได้2ด้านแล้วนะ ด้านที่3ผมก็ Copy อีกนะครับแต่ว่าตรงนี้พี่ๆต้องเปลี่ยนด้วยนะครับเปลี่ยนหัวข้อให้มันสอดคล้องด้วยนะครับอันนี้ผมทำแบบคร่าวๆให้พี่ๆดูต่อไปเป็นด้าน สิ่ง อำนวยความสะดวกสถานที่ต่างๆ เสร็จปุ๊บอีกด้านหนึ่งผมก็ Copy มา ต่อไปเป็นด้าน ความพึงพอใจในการใช้ข้อมูล ใช้ข้อมูล สารสนเทศอะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้ผมทำผิดผมก็กลับมาแก้ได้นะครับ อันนี้ผมก็จะได้ทั้งหมดครบ4ด้านละ หลังจากนั้นเนี่ย อันสุดท้ายเขามีด้วยนะผมข้อเสนอแนะเพิ่มเติมใช่ไหมอันสุดท้ายส่วนใหญ่มันจะเป็นข้อเสนอแนะเพิ่มเติมแล้วก็กดบวกอีกครั้งหนึ่งก็เขียนไปข้อเสนอ แนะเพิ่มเติม ตรงนี้ก็จะเป็นการตอบใช่ไหมครับการตอบเนี่ยมันจะมีหลายอย่างนะครับผมมันจะมี2อย่างไม่ใช่หลายอย่างนะผมมี2อย่างคือตอบสั้นๆ การตอบสั้นๆเนี่ยเราใช้ต่อเมื่ออาจจะเป็นการกรอกชื่อกรอกอะไรพวกนี้ไม่เกิน225ตัวอักษรนะผมแต่ว่าถ้าเป็นย่อหน้าเนี่ยก็คือกรอกยาวๆได้นะผมจะเลือกเป็นย่อหน้า จำเป็นไหมตรงนี้นะผมแล้วแต่เขาแต่ถ้าเราอยากได้ข้อคำตอบเนี่ยเราก็คลิกคำว่าจำเป็นนะผมเพื่อที่จะบังคับให้เขากรอกได้ อันนี้ผมจะไม่ติ๊กจำเป็นนะผมหลังจากนั้นเนี่ยพอเราทำอะไรเสร็จ แล้วเนี่ย ต่อไปที่ผมเคยบอกไว้ตอนวิดีโอที่แล้วตอนที่2ใช่ไหมครับเราต้องเช็คก่อนทุกครั้งก่อนที่จะเอาไปให้เขากรอกจริงๆนะผมโดยกดลูกตาตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเช็คดูว่า คำผิดไหมนะผม เรียบร้อยไหมอันนี้มันจะต้องติ๊กทั้งหมดนะผมเนี่ยเป็นแถวเนี่ยผมก็จะมี4ด้านเสร็จปุ๊บก็กดส่งนะผมถ้าตรงนี้ผมไม่ได้กรอกมันจะกดส่งไม่ได้ใช่ไหมครับ นี่เห็นไหมครับอันนี้ก็เสร็จแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการทำแบบสอบถามความพึงพอใจเห็นไหมครับง่ายไหมครับ แต่ยังไม่จบนะผมเดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมให้อีกนิดนึง ถ้าสมมติว่าพี่ๆเนี่ยอยากเปลี่ยนหัวตรงด้านบนเนี่ยนะผมทำยังไงก็มาเข้าตรงธีมเดี๋ยวผมเพิ่มเติมให้นิดนึงเนาะแถมให้นะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะ เลือกนะผมเลือกรูปภาพตรงนี้ นะครับรูปภาพมันจะมีอยู่2อย่างรูปภาพที่เขาให้นะครับผมรูปภาพที่เขาให้ตรงนี้เขาจะมีให้เลือกเป็นหมวดหมู่เห็นไหม สมมติว่าผมเลือกเป็นตัว นี้ก็แล้วกันนะครับผม พอเลือกเสร็จปุ๊บเรากดนะผมกดแทรก เสร็จปุ๊บมันจะเพิ่มหัวให้เราเห็นไหมครับให้มันดูน่าสนใจมากขึ้น หรือนะผมหรือถ้าเราจะเอารูปอาจจะเป็นรูปบุคลากรแล้วก็สามารถเลือกอัปโหลดตรงนี้แล้วก็ เลือกดูแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปได้นะครับผม เนี่ยประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็สามารถเลือกได้ อันนี้คือการตกแต่งคร่าวๆนะผมก็ไม่มีอะไร แล้วนะผมสำหรับ ตรงนี้ฟอร์มผมยังไม่ตั้งชื่อนะผมเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อฟอร์มเป็นชื่อหัวข้อเลยก็มากดตรงนี้ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ กดส่งเหมือนเดิมนะผมแล้วก็ไปสร้างลิงก์ตัวนี้มาลอกย่อให้สั้นลงแล้วก็คัดลอกแล้วก็เราก็สามารถส่งให้เขาไปได้อันนี้คือเสร็จสมบูรณ์บางคนถามว่านะผม เวลาไฟดับล่ะหรืออะไรพวกนี้ล่ะถ้าเวลาปกติเนี่ยถ้าเวลาเราทำใน Excel ทำใน Microsoft Word อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ เราต้องเซฟงานทุกครั้งแต่ตรงนี้นะผม มันจะเซฟแบบ auto ถ้าเราต่ออินเทอร์เน็ตตราบใดที่เราต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะเซฟตลอดเลยเวลาเราทำเสร็จปุ๊บหัวข้อหนึ่งมันจะเซฟเนี่ยมันดีตรงนี้นะผมในการทำ Google Form เดี๋ยวผมเพิ่มเติมให้นิดนึงนะผมบางคนถามว่า นะครับ พอเราทำเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาไม่เห็นฟอร์มกรอกข้อมูลของเรานะผมให้เราไปตั้งค่าตรงนี้ด้วยนะผมในกรณีที่ไม่เห็นอันนี้เราออกไปก่อนในกรณีที่ไม่เห็นนะครับพี่ๆเข้าไปตรง Gmail ที่เราเข้ามาตอนก่อนที่จะสร้างฟอร์มเห็นไหมครับ Google Drive เนี่ยคุณครูท่านอื่นเนี่ย เขาได้แนะนำไปแล้วนะผมครูท่านอื่นเขาได้แนะนำไปแล้วพี่ๆก็เข้ามาตรงนี้นะผมจุด3จุดแล้วก็ Google Drive ใช่ไหมครับGoogle Drive เสร็จปุ๊บ มันจะมีงานนะผมมันจะมีงานที่ผมทำเมื่อกี้เห็นไหมครับตรงนี้งานตรงนี้นะครับให้พี่ๆเนี่ยเลือกจุด3จุดนะครับเลือกจุด3จุดตรงนี้แล้วเราไปตรงที่คำว่าแชร์นะครับ แชร์เสร็จปุ๊บเนี่ยตรงนี้มันจะเห็น ได้จำกัดเฉพาะผมนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ต้องตั้งค่าตรงนี้นะผมให้ตั้งค่า เปลี่ยน เสร็จปุ๊บ พี่ๆก็เลือกตรงนี้นะผมตรงนี้ผมจำกัดใช่ไหมไม่น่าล่ะที่ผมส่งไปให้ใครเขาก็ไม่เห็นลิงก์ผม ให้เพื่อนติ๊กตรงนี้นะผมทุกคนที่มีลิงก์นะครับมันก็จะเป็นสาธารณะเหมือน Facebook เราอะถ้าเราเปิดสาธารณะทุกคนที่มาส่อง Facebook เราเขาก็จะสามารถเห็นใช่ไหมครับ มา ตรงนี้เราก็จะเลือกทุกคนที่มีลิงก์เสร็จปุ๊บเรากดตรงนี้นะผมเสร็จสิ้น มันก็จะสามารถที่จะไปกรอกข้อมูลได้นะครับผมก็สามารถที่จะไปกรอกข้อมูลของเราได้ โอเคนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งค่าเพิ่มเติม ก็สำหรับเนื้อหาตอนที่3เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างแบบสอบถามความพึงพอใจก็จบเพียงแค่นี้นะผมเดี๋ยว อันที่4ตอนที่4เนี่ยพี่ๆก็จะได้ เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ การประมวลผลข้อมูล และการใช้แบบสรุปจาก Google Form นะผมพอเรากรอกข้อมูลเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะทำเอาข้อมูลพวกนี้มาประมวลผลได้อย่างไรเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าตอนที่4นะครับผมสวัสดี